สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระน่ารู้เกี่ยวกับหลักเครื่องมือวิทยาศาสตร์ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะวัตถุดิบที่เรานำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติ น้ำมันดิบหรือถ่านหินใกล้จะหมดไปจากโลกเราแล้วค่ะ
ถ้าวัตถุดิบเหล่านี้หมดไปนะคะ เราจะมีอะไรมาทดแทนในการผลิตไฟฟ้าล่ะคะ
ค่ะสำหรับพลังงานทดแทนนะคะ ที่นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าก็มี
พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานอื่นๆ ค่ะ
ครับพลังงานเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์ไม่ทำลายธรรมชาติครับ
และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูหลักการการเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากันนะคะ
ค่ะ ซึ่งเป็นหลักการที่ใช้ผลิตไฟฟ้าของกังหันลมหรือไดนาโมนั่นเองค่ะ
ครับนอกจากเราจะมารู้ถึงหลักการแล้ว เราจะมาลองประดิษฐ์ดูว่าเครื่องมือตัวเนี้ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้จริงหรือไม่
ก่อนอื่นเราไปดูหลักการเบื้องต้นกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
กระแสไฟฟ้าที่เราใช้ตามบ้านเรือนหรือสถานที่ต่างๆ หรือกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในการประกอบกิจการต่างๆ ทั้งหมดนี้เป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยไดนาโม ดังนั้นเราควรจะรู้ว่าไดนาโม หรือบางคนเรียกว่า เครื่องมือทางไฟฟ้า มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และสามารถผลิตกระแสได้อย่างไร ส่วนประกอบหลักของไดนาโมมีดังนี้ค่ะ
1. แม่เหล็กถาวร 2. ขดลวดที่เคลือบด้วยฉนวน 3. ส่วนประกอบย่อยต่างๆ ที่เป็นไปตามรูปนะครับ เมื่อขดลวดตัดผ่านกับเส้นแรงแม่เหล็กหรือเส้นแรงแม่เหล็กหมุนตัดผ่านขดลวดนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเพิ่มหรือลดของความเข้มของสนามแม่เหล็กและจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในเส้นลวด ซึ่งเป็นไปตามหลักการการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้า
หลังจากที่เราได้ทราบหลักการของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายแล้วนะคะ เราก็จะไปดูเครื่องมือที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ ว่ามีรูปแบบแล้วก็องค์ประกอบยังไงบ้างค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นรูปแบบที่เราได้ออกแบบไว้ค่ะ
ค่ะ ก็จะประกอบด้วยตัวของฐานนะคะ ซึ่งเราจะนำไปตัดตามที่เราได้กำหนดไว้นะคะ เหล็กนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นโครงเหล็กนะคะ น็อตค่ะ ฝาขวด ลวดทองแดง แล้วก็แม่เหล็กถาวรค่ะ
ค่ะสำหรับลวดทองแดงนะคะ จะต้องเป็นลวดทองแดงที่หุ้มด้วยฉนวนค่ะ แล้วก็สำหรับแม่เหล็กนะคะ ต้องเป็นแม่เหล็กที่มีความเข้มสูงนะคะ แล้วก็เจาะรูไว้ตรงกลางเพื่อใช้ไว้ร้อยน็อตค่ะ ต่อไปนะคะ แผ่นอะคริลิกก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกที่จะนำมาเจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วก็เจาะรูขอบไว้8รูค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำ ขวดลวดทองแดงนะคะ มาพันรอบฝาขวดพลาสติกนะคะ ให้ได้ 80 รอบค่ะ โดยการพันต่อเนื่องกันนะคะ จากนั้นก็นำไปติดไว้ใน นำไปยึดน็อตไว้นะคะ ในแผ่นอะคริลิกที่เจาะรูไว้ค่ะ แล้วก็ส่วน แม่เหล็กถาวรนะคะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูขั้นตอนการทำโครงเหล็กกันเลยนะคะ
มีรักให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ
ค่ะนี่คือเครื่องมือหลังจากที่เราประกอบอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าเครื่องมือชนิดนี้สามารถให้กระแสไฟฟ้าได้หรือไม่อย่างไรนะคะ
ครับจะเห็นได้ว่านะครับในมัลติมิเตอร์จะมีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่นะครับ เนื่องจากสนามแม่เหล็กนะครับได้ตัดผ่านกับขดลวด จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในขดลวด เราจะเห็นได้ว่ามัลติมิเตอร์จะวัดกระแสไฟฟ้านั้นได้นะครับ กระแสไฟฟ้าที่เกิดได้จะเป็นไปตามกฎของไมเคิลฟาราเดย์นะครับ คือกฎการเหนี่ยวนำนั่นเองนะครับ
ค่ะ จากการที่ได้ทราบถึงหลักการและกระบวนการต่างๆ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายแล้วนะคะ
เรายังสามารถนำไฟฟ้าที่ได้ไปใช้ประโยชน์และนำมาเก็บในแบตเตอรี่ได้อีกด้วยครับ
สำหรับการกำเนิดไฟฟ้ารูปแบบนี้นะคะ เราจะพบได้ในกังหันลม เขื่อน และก็ไดนาโมค่ะ
ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยหลักการนี้จะเป็นหลักการเหนี่ยวนำของไมเคิลฟาราเดย์ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมล่ะคะว่า
แค่แม่เหล็กถาวรและขดลวด
เราสามารถศึกษาการเจิมกระแสไฟฟ้าได้จากหลักการเหนี่ยวนำของไมเคิลฟาราเดย์
และมาพบกับสาระน่ารู้
เกี่ยวกับหลักการเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์กันใหม่ในโอกาสหน้า
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกัน ทุกคืน ทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป yeah มันเป็นสีชมพูไงอะเรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำ ถ้าหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำก็รู้ แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไร หรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้